สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับ หลายคนอาจจะไม่รู้จักเกมนี้นะ ผมจะบอกก่อนว่าเกมเนี้ย มันเป็นเกมแนวแบบ ค้นหาสิ่งของหาคนหาสัตว์อะไรอย่างเงี้ย มันมีคำใบ้อยู่ข้างล่างอะไว้หาอะไรบ้าง นะครับ หลายคนอาจจะว่า เห็นภาพแบบ สีขาวดำก็ไม่น่าเล่นอะไรอย่างเงี้ย แต่ผมบอกเลย มันไม่ใช่อย่างที่คิดแน่นอน เอาละครับ ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มกันเลย นี่คือด่านแรก มีลิงอยู่เต็มจอเลยเนี่ย นี่เขาให้มาให้หามา4คนให้4คนดิ1คนกับอีก2ตัวแล้วไอ้นี่อะไร กล้วยสีขาว มันให้หากล้วยสีขาว โอเคครับ
เอ
นี่มันบอกว่า ไอ้นักสำรวจที่ชื่อว่ากาแลน กำลังสนใจไอ้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ลิ้นของ สัตว์ เลื้อยคลานเหรอ กิ้งกืออ่ะเอ้ยกิ้งก่า เออแปลกดี อันที่สอง ให้หางูมันบอกว่างูมันอยู่ในพุ่มไม้ มีเสียงด้วยอ่ะ เอ้ยเกมเขาเก็บดีเทลดีอ่ะ ชอบอ่ะ นี่มันบอกว่า ลิงที่ชื่อกิกกี้ ชอบอาศัยอยู่ใน ไอ้ที่พักนุ่มๆ
เอ
อ่ะมาหากันคนแรกก่อนดีกว่า กาแลน น่าจะนี่
เอโอ
ใช่ด้วย พวกชอบว่าอยู่ไหนเนี่ย งูเนี่ย นี่ลิง นี่ก็ลิง เจอแล้ว จิกกี้เดอะมังกี้เหรอ ใช่แกปะ ไม่ใช่ หมดแล้วนี่
เอโอ
นี่อะไร เอ้า เฮ้ย ล่วงมาอย่างนี้เลยเหรอวะ เออ ก็ได้วะ กลิ้ง อันสุดท้ายหากล้วยสีขาว กล้วยสีขาวก็น่าจะอยู่กับกล้วย กล้วย ไม่ยากอย่างที่คิดนี่นะ เอาล่ะด่านต่อไป ด่านป่าใหญ่ ไปเลยโอ้โห เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมมันต่างกับด่านเมื่อกี้เยอะแยะเลยวะ โอ้ย เอาล่ะเขาให้หาอะไรบ้าง หาคน5คน สัตว์ อ่ะ7คนแล้วนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ให้หา12อย่าง แต่ว่าหาได้6ก็อันล็อกด่านต่อไปได้ละ ขอดูด่าน ให้มันชัดๆหน่อยนะ ตรงนี้เรามีหมู่บ้านคน หมู่บ้านคน ขึ้นไปก็เจอ แม่น้ำหนึ่งเส้น แล้วก็ลิง แล้วก็ลิง แล้วก็อะไรไม่รู้โดดๆตัวเนี้ย ขวานี่ก็เจอคน ลงมาก็เจอคน เฮ้ย จะเจอไหมเนี่ย นี่อะไร ผู้ชายคนหนึ่ง กำลังเป็นตะคริวอยู่ เอาต่อไปก่อนแล้วกัน Crazy ไม่ใช่ดิ คลาสซี่เจสซี่ กำลังนอนอยู่บนยอดต้นไม้ นี่เหรอ เฮ้ย ถูกเฉย มีเปลี่ยนเสียงด้วย มีรัวอย่างกับครอง เขาบอกว่า มีผู้หญิงคนหนึ่ง กำลังเล่นกีตาร์อยู่ ท่ามกลาง กลุ่มผู้ชายแล้วก็กิ้งก่า ผู้ชายและกิ้งก่า ใช่เหรอวะ ไหนมีใครเล่นกีตาร์ไหมนี่อะไรเนี่ยแอโรบิก คนนี้เป็นผู้นำ ผู้นี้เล่นตาม ไปยืนอะไรตรงนั้นล่ะ เฮ้ยไอ้เกจิ้มได้ แกลงมา แกยืนขาเดียวทำไม เอ้า อยู่ดีๆก็โดนเหรอวะ นี่อะไรเนี่ย อ๋อ มันบอกว่าคนชื่อโอโน่อยากได้รับความสนใจ ในคลาสไทชิ อะไรคือไทชิ ไม่รู้จัก เฮ้ย โอโน่ จะโดนไอเคกินแล้วไปที่อื่นไป ไหนวะ นี่ปะ ชัดเลย เดี๋ยว ไหนกิ้งกือ ไม่ใช่กิ้งก่า ตัวเล็บคายเขาอ๋อสัตว์เลื้อยคลาน อ๋อ แปลความหมายผิดจบเลย ทำอะไร เฮ้ยแก ทำไมอยู่ดีๆเรือพวกเรามันเคลื่อนที่ไปได้วะ โอ้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันหรอก เฮ้ย ลมมันก็ไม่มีทำไมเรือมันแล่นน่ะ คือเกมนี้ มันสามารถกดได้ทุกอย่างเลยเลย แกลงมา กิน สภาพเดียวกับโอโน่เลย เดี๋ยวนะ คุ้นๆนะเนี่ย ใช่นี่เปล่า จิ้มดู ใช่ เฮ้ยด่านใหญ่ก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะ หรือผมโชคดีเองวะ เดี๋ยวดูกว้างๆเลย ลิง แล้วก็นก เขาเรียกว่าอะไรนะ กระเรียน โยกหัวโยกคอโยกขา เฮ้ย ต่อไป โอ้โห คำใบ้อย่างนี้อย่าใบ้เลย อยู่ไหนเนี่ย วูฮู้เนี่ย ใช่เสียงลิงใช่ไหม โอเคเอ้ย งู มายังไงเนี่ย ถ้าลิงก็ต้องอยู่ในกลุ่มนี้แล้วล่ะ ไหนวูฮู้อยู่ไหน นี่เหรอ ไฟมังกี้ โอเคอ่ะ นี่ต่อไป แพนด้า กำลังกินอยู่ แพนด้า นี่มีแต่ลิง นี่ก็คน นี่ก็คน คน อยู่ไหนวะ ไอ้มึงเจอแพนด้าไหม ส่งสัญญาณไฟเหมือนอินเดียนแดง ใครเจอแพนด้าบ้างบอกกูหน่อย ไปหาต่อไป จิ้มนกเล่น ป้าทำอะไรอยู่บนต้นไม้ เกมนี้เพิ่งปล่อยออกมาใน Steam ประมาณ 4-5 วันที่แล้ว เกมมันก็แบบอย่างเงี้ย หาของไปเรื่อยๆ ผมว่ามันเพลินดีนะ มันเป็นเกม puzzle ที่แบบ ใช้ได้อะไอเดียดีอะอ้าว เดี๋ยว ฟันต้นไม้เล่นทำไมอยู่ดีเจอกิ้งก่า เด็ก level unlock เหรอ ไม่เอาอยู่ต่อ เจอได้ไงเนี่ย มันบอกกิ้งก่า อยู่ท่ามกลางไอ้พวกที่กำลังจะจับ ผีเสื้อ อ้าว นี่ไม่ได้เต้นแอโรบิกเหรอ เข้าใจผิดเหรอเนี่ย โอ้ ไปปล่อยเรือก่อนไป นี่เขามีแต่ลอยกระทงลอยเรือ โอ้โน กลับไปได้ที ป่าอะไรไผ่ ผมชอบเสียงในเกมนี้มากเลยอ่ะ มันดูแบบ ไม่ต้องถึงกับว่ามันดีโอเวอร์ แต่ก็โอเคอ่ะ แพนด้า แกเอาไผ่ฉันไปทำไม ฉันจะกินไผ่ นี่ตัวอะไรอ่ะ อ๋อ ป้าหันคอกลับ แม่งนึกว่าตัวอะไร อะไรเนี่ย ลิง คำใบ้มันบอกว่า ลิงตัวอื่นๆ กำลังจ้องไอ ราชากิกี้ด้วยความอิจฉา มันกำลังนั่งอยู่บนเขาเรียกว่าอะไรนะ บัลลังก์ของมันที่ทำจากกล้วยเหรอ ถ้าลิงเหรอ ก็ต้องอยู่ในกับลิงดิ บัลลังก์กล้วย บัลลังก์กล้วย ใช่ปะ ไอ้เคอยู่กับลิง สักพักได้แดกกันน่ะ คนนี้ไหม ไม่ใช่ เอ้า อะไรเนี่ยกดโมโม่ก็เจออีกแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวก่อน โอ้คำใบ้มันบอกว่า นกที่ขายาว ไม่นกที่ยาวๆ จะวางไข่ยาวๆก็ถูกของมันนะ นกยาวๆกับไข่ยาวๆ ไข่มันยาว ยาวจริง หาลิงก่อน นี่ไม่ใช่นี่น่าจะใช่นะมีกล้วย เจอ แล้ว ต่อไปอะไร ไก่ที่ถูกกิน เป็นอาหาร ไก่ที่ถูกกิน จะรู้ไหมเนี่ย ว่าจะอยู่ในบ้านหลังไหนสักหลังหนึ่งหรือเปล่านี่ป่ะไม่ มันต้องโดนกินแล้วดิ เฮ้ย เอาไก่ไปกินหรือเปล่าวะ ไม่ใช่อ่ะ เฮ้ย หาไก่ให้หน่อย เฮ้ยไก่อยู่นี่เปล่า มันตก ปลา หาไก่ นี่ป่ะ นี่อะไรเนี่ย เออ อะไรไว้กดโมโม่ก็เจออีกแล้ว ที่แปลกๆอยู่แต่ที่แปลกๆมันบอกว่า ต้องมีแค่แบบว่าไอ้ข้อความลับถึงจะเจอชาแมนได้ ดูเหมือนมันหายากมากเลยเนี่ยกดโมโมก็เจอ โอเคช่างมัน หาไก่ก่อน ไก่จ๋ารู้ไหมว่าเสียงใคร ผิด ร้องก็ผิดโคตรมั่ว งูอ้าว ของเกมด่านเมื่อกี้ นี่ ชาวนามี ไม่ใช่ดิ ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพังเลิกร้องเหอะเสียงโคตรเพี้ยน จืดอ่ะ มันเข้าไปอยู่ทำไมในงูเนี่ย อ่ะ ยังไม่ตายด้วย อ่ะ คนสุดท้าย ไอ้คนจับนก คิดว่าอยู่ในสวรรค์แล้ว คนก็ต้องอยู่ในคน อยู่หมู่บ้านคน อันนี้น่าจะจับผีเสื้อ ไอ้นี่มองหาอะไรวะ ไก่มึงไม่อยู่ไก่มึงโดนงูกินไปแล้ว นี่อะไร ไม่ใช่ นก นก ใช่ โอ้ย เหนื่อย เกมอะไรของมันเนี่ย เอาละไปด่านต่อไปกันดีกว่า หมู่บ้านต้นไม้ Let's a walk เลย อ้าวเขาบอกว่าไม่มีอะไรให้หาในนี้ ก็แค่ช่วยให้มันเดินไป ให้ได้ เออก็ดีเว้ยดูมันเดิน เฮ้ยแกทำอะไรอยู่ อ๋อฉันแค่นั่งเล่นๆน่ะ เอ้าอยู่ทำไมเนี่ย ต้นไม้โอ้โห เฮ้ยสวัสดีเพื่อน นั่งทำไมบนไอ้ ทำไมบนนั้นอ่ะ เดี๋ยวก็ตกลงมาตายหรอก ข้างล่างมีไอ้เข้นะรู้เปล่า เฮ้ยฉันไม่รู้เรื่องแกแกเดินไปเถอะ นี่อะไร คืออะไร มีสะพานอยู่ตรงกลางระหว่างหมู่บ้าน คือมันไม่ถูกกันเหรอ มันเป็นอริกันใช่ไหม เนี่ยหาหน้าใส่กันเนี่ยสปาร์ต้าเปล่า เอ้า นกก็มันติด ไล่ไป ทำลายทุกอย่าง ตัดนกทิ้งให้หมด Hello. Hello. Hey. Hey. มองอะไรกันอยู่ มีอะไรให้มอง ไม่มีใช่ไหม เฮ้ยบ้านก็มีให้นั่งไม่ยอมนั่งวะ ไปนั่งอะไรบนหลังคาฮะ ถึงแล้ว ไปด่านกันต่อไปกัน ด่านต่อไป สนามหลังบ้าน นี่อ๋อ หาพักด่าน เฮ้ยให้หาน้อยจังวะ เทียบกับด่านเมื่อกี้นี่แบบ เทียบไม่ได้อ่ะ อะไรอ่ะ โอเคครับ ด่านนี้เขาให้หา4อย่าง อย่างแรกก็กีตาร์ อันนี้ไอเดน บอกว่าเอเดนอยากให้ถูกหา ไม่อยากให้ถูกเจอ แล้วมึงไม่ออกมาเลยวะ มึงไปซ่อนทำไม เอล่า กำลังทดสอบเตียงของเขาอยู่ airbed ด้วยนะเตียงอากาศ ให้หาที่หวีผม มีคนใจร้ายเอาไปซ่อน แล้วเอล่าหาไม่เจอ มัวฮ่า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 เฮ้ย กีตาร์ด่านเล็กๆอย่างนี้น่าจะหาเจอง่ายๆนะ เปิดม่าน อ้าวเจออีเดนเอ้ยเอล่าเฉย นี่มึงนอน airbed ยังไงวะ มีฟูกมีหมอนด้วยเนี่ย เปิดนี่ ไม่เจอ อ้าวเต็นท์นี้เปิดไม่ได้อ้าวกีตาร์ ชอบเสียงอ่ะเฮ้ย แม่งไม่มีความเป็นกีตาร์ อ่ะเลิก หาอย่างอื่น น้องมดเจอ เอเดนไหม ไม่เจอเลยจะไปหาน้ำตาลไม่ยุ่ง โดนดึงๆน่าจะใช่นะ ไอเดน มึงก็ห่อมาเลยสิทำไมต้องให้กด หาหวีแรงหวีผม ทำไมไม่ได้ เปิดปิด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  เปิดหน่อยแล้วกัน กากบาทนี่คืออะไร เอามาทำไม มีไว้ทำไมในกระดูก กินข้าวเสร็จแล้วโยนส่งในรูเหรอ นี่ไง เจอหวีแล้วนะคะ ด่านต่อไปโอ้โห นี่มันอะไรเนี่ย มันเหมือนด่าน2x2เลยอ่ะ โอ้โห เอาละครับคุณผู้ชม ผมว่าผมคงขอแพ้นี้ก่อน สำหรับด่านนี้ผมว่าเอาไว้ครั้งหน้าแล้วกัน ใครชอบก็กดไลค์ใครชอบก็กด Subscribe ได้นะครับ คลิปนี้เป็นวิดีโอแรกของผม มีข้อเสนอติชมอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะ ไม่ว่ากัน สำหรับวันนี้ขอตัวครับสวัสดีครับ